สวัสดีครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมฟอร์มหลังศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับสดตรงจากวิกหมอชิดนะครับสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับเริ่มแข่งขันและถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีโดยประมาณนะครับ มาดูนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับก็เป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่สิบห้านะครับสายซีนัดแรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นเพชรศรีนินคงชูช่วยพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นเก้าเหลี่ยมวอปัญญาไวพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์คู่ที่สองนะครับคู่ค้ำของการแข่งขันและถ่ายทอดสดเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่สิบห้านะครับสายซีนัดแรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นยอดอาคมสอสริญญาพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นเกาะสมุยเจ้าทะเลทองพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์มาดูมวยคู่ที่สามนะครับซึ่งถือว่าเป็นรองคู่เอกนะครับของการแข่งขันและถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นแปดแสนเล็กสอยิ่งเจริญการช่างหรือว่าเจ้าแปดแสนเล็กราชานนท์ตัวเดียวกันนะครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านชูเจริญหมวดรันสารคามพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์มาถึงมวยคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการของการแข่งขันและถ่ายทอดสดเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นอภิสิทธิ์เคทียิมพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นวันเฉลิมสิทธิ์ซ้อน้องพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับเป็นคู่เอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีครับคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดครับ มาดูมวยคู่ที่หนึ่งนะครับของการแข่งขันและถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้นะครับสายซี ครั้งที่สิบห้านะครับ รอบแรกเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นเพชรศรีนินคงชูช่วยพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นเก้าเหลี่ยมวอปัญญาไวพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ครับ มวยคู่ที่หนึ่งนะครับของการแข่งขันและถ่ายทอดสดนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่สิบห้าสายซีนัดแรกครับมาดูแดงก่อนเลยแดงก็เป็นทางด้านเพชรศรีนินคงชูช่วยครับเป็นมวยประเภทรูปร่างช่วงชกสูงยาวนะครับ จังหวะฝีมือดีนะครับ ไอ คิว สมองมวยนี่ดูว่าไม่เท่าไหร่นะครับ ชื่อชั้นเบอร์มวยนี่ดูว่า ยังเป็นรองทางด้านคู่ชกประเภทสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับแต่ว่าแหมดูแล้วทรงมวยนี่โคงเข่งไม่ค่อยชอบมันนะครับ อาวุธถนัดนี่ก็เป็นวงในแล้วครับประเภทไล่แขนปั้มรัดมัดตีสู้เหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับบูสู้ดุดันนะครับยันห้ายกนะครับสามฟอร์มหลังมีชนะคะแนนสิงโตทองอบจสตูลที่จังหวัดสงขลาชนะคะแนนนินมังกรจอนพรัตน์ที่จังหวัดพัทลุงครั้งสุดท้ายครับมาโชว์ไว้ออกตู้นะครับเอาชนะคะแนนซื่อสัตย์ ชัยคิโก้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ช่อง ที จี เอ็น ครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านก้าวเหลี่ยมวอปัญญาไวนะครับแหมเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือเตะต่อยเชิงคล่องนะครับหลักเหลี่ยมเก๋าเกมนะครับถือว่าชื่อชั้นเบอร์มวยเนี่ยดีกว่านะครับประเภทแหมวงในนี่ปั๊มรัดมัดตีล็อกในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับบูสู้ดีครับยันห้ายกนะครับชื่อชั้นเบอร์มวยเนี่ยดีกว่านะครับจังหวะฝีมือดีเก๋าเกมนะครับหมัดศอกออกได้หนักออกได้แรงนะครับหลักเหลี่ยม หลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวยเนี่ยดีกว่านะครับวงในมีไร่แขนปั้มรัดมัดตีสู้บูยันห้ายกนะครับสามฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนสมรักน้อยเจริญกิตติกรเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ช่อง ที จี เอ็น แพ้คะแนนขวัญใจนกแก้วรีสอร์ทเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดบึงกาฬครั้งสุดท้าย ไปชนะคะแนนยอดอาคมสอสริญญาเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สนามมวยราชดำเนินครับมวยคู่ที่สองนะครับของการแข่งขันและถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่ค้ำนะครับของรายการเป็นมวยรอบบุญเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่ สิบห้า สาย ซี นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นยอดอาคมสอสริญญาพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นเกาะสมุยเจ้าทะเลทองพิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ครับ มาถึงมวยคู่ที่สองนะครับของการแข่งขันและถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีครับมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่สิบห้าสาย ซี นัดแรกมาดูแดงก่อนเลยครับแดงก็เป็นทางด้านเจ้ายอดอาคมสอสริญญาเป็นมวยเข่าล้วนๆนะครับบูดุดันครับปั๊มรัดมัดตีบูสู้ยันห้ายกนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงเหนียวแน่นนะครับประเภทเหลี่ยมเข่าเนี่ยโอ้โหดึงลงมาเสียบดึงลงมาแทงนี่ถือว่าเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับประเภทจังหวะฝีมือวงนอกนะครับหมัดเท้าเข่าศอกนี่ดูว่าไม่เท่าไรนะครับประเภทหมัดศอก แต่ว่าเข้าไปนี่ก็มีหมัดมีศอกเสริมนะครับมีหมัดมีศอกเนี่ยเป็นใบเบิกทางเข้าไปวงในนี่เป็นของชอบของถนัดแล้วครับปั๊มรัดมัดตีสู้บูยันห้ายกแล้วครับเข่าแหลมแทงเจ็บปั๊มรัดมัดตีสู้บูยันห้ายกครับการยืนระยะมั่นคงแข็งแรงนะครับสามฟอร์มหลังมีชนะคะแนนมรกตดำสอเตชะพันธ์เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ช่อง ที จี เอ็น แพ้คะแนนเก้าเหลี่ยมวอปัญญาไว้เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สนามมวยราชดำเนินชนะคะแนนสายรุ้งสอชัยเจริญเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านเจ้าเกาะสมุยเจ้าทะเลทองนะครับ เป็นมวยประเภทแหมมวยนี่เป็นมวยประเภทจังหวะเตะต่อยนะครับฝีมือหลักเหลี่ยมนี่วงนอกนี่ถือว่า ดูว่าดีทางด้านดีกว่าทางด้านคู่ชกนะครับวงในนี่มีเข่านะครับปั้มรัดมัดตีสู้นะครับบูดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับวงในนี่แหมคู่ขี้สูสีนะครับวัดกันที่การยืนระยะท้ายๆนะครับ สามฟอร์มหลังนะครับ สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มีโอ้โหฟอร์มสดเหลือเกินนะมีชนะเทนนิสน็อกเอาท์ยกที่สี่เดช ยุทธสุราชเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีชนะเทนนิสน็อกเอาท์ยกที่สามเพชรไพรินสจเปียกกระพงเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด ที่ช่อง ที จี เอ็น ครั้งสุดท้ายครับไปแพ้คะแนนให้กับรถถังจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สนามมวยราชดำเนินครับ มวยคู่ที่สามนะครับซึ่งถือว่าเป็นรองคู่เอกนะครับของการแข่งขันและถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นแปดแสนเล็กสอยิ่งเจริญการช่างนะครับหรือว่าเจ้าแปดแสนเล็กราชานนท์ตัวเดียวกันนะครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านชูเจริญดาบรันสารคามนะครับ คู่นี้นะครับจะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับเป็นรองคู่เอกศึกมวยไทยเจ็ดสีครับ คู่ที่สามนะครับของการแข่งขันและถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีครับรองคู่เอกครับมาดูแดงก่อนเลยนะครับแดงก็เป็นทางด้านแปดแสนเล็กสอยิ่งเจริญการช่างนะครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายราชานนท์นะครับ เป็นมวยประเภทโอ้โหจังหวะเตะต่อยนะครับหนักหน่วงรุนแรงกล้าแลกกล้าสวนนะครับกล้าออกอาวุธวงในนี่ปั้มรัดมัดตีสู้บูยันห้ายกแล้วครับคำว่าเจ็บนี่แหมไม่มีในสมองแล้วนะครับประเภทแหมปั้มรัดมัดตี วงนอกเดินหน้านะเตะขาต่อยหมัดมีศอกสลับหัวจิตหัวใจในบูสู้ยันห้ายกนะหัวจิตหัวใจดีเกินร้อยแล้วครับสนุกคู่ขี้สูสีถึงเงินแน่นอนครับคู่นี้สามฟอร์มหลังมีชนะคะแนนศักดิ์สุริยาชอโคยูฮะอีซูซุเมื่อวันที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่ช่องเจ็ดสีแพ้คะแนนอภิสิทธิ์เคทียิมเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่ช่องเจ็ดสีครั้งสุดท้ายไปชนะเทนเนเกิลน็อกเอาท์ยกที่สามแสงตะวันปออ่าวทะเลบางซาเลเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดศรีสะเกษครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านชูเจริญดาบรันสารคามนะครับเป็นมวยประเภทรูปร่างช่วงชกนะครับสูงยาวใหญ่กว่านะครับได้เปรียบรูปร่างจังหวะฝีมือดีนะครับวงในนี่ปั๊มรัดมัดตีไล่แขน ดันสู้นะครับบูดุดันนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงยันฮะยกนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย ดาบรันสารคามนะครับมีหมวดรันสารคามเป็นหัวหน้าค่ายนะครับดูแลการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยจังหวะเตะต่อยนะครับ วงในปั้มรัดมัดตีสู้บูยันห้ายกนะครับได้เปรียบรูปร่างช่วงชกสามฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนเหนือตะวันยอดธนูเมื่อวันที่ยี่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดบึงกาฬชนะคะแนนศักดิ์สุริยาชาวโคยูฮะอีซูซุเมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่สนามมวยราชดำเนินครั้งสุดท้ายไปแพ้คะแนนให้กับเดอะสตาร์เซงซิมอิวยิมอ่ะขออภัยครับครั้งสุดท้ายไปชนะคะแนนเดอะสตาร์เซงซิมอิวยิมเมื่อวันที่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดสุรินทร์ครับ มาดูมวยคู่ที่สี่นะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกนำรายการของการแข่งขันและถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นอภิสิทธิ์เคทียิมพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นวันเฉลิมสิทธิ์ซ้อนน้องพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์เป็นคู่เอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีครับ มาดูมวยคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการนะครับของการแข่งขันและถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสี มาดูแดงก่อนเลยครับแดงก็เป็นอภิสิทธิ์เคทียิมนะครับฟิตซ้อมที่ค่ายนะครับเคทียิมนะครับที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมามีจ่าเขี้ยวนะครับปากช่องเป็นหัวหน้าคณะนะครับดูแลการฟิตซ้อมเป็นมวยประเภทรูปร่างนะครับเตี้ยสั้น นะประเภทแหมอาวุธหนักหน่วงรุนแรงเตะขาต่อยหมัดนะครับหนักหน่วงรุนแรงมีศอกสลับ ต้นต้นลุ้นนับน็อกได้นะครับวงในไล่แขน ปั้มตีนะครับบูสู้นะครับกล้าแลกกล้าออกอาวุธนะครับจังหวะฝีมือดีครับวงในนี่มีไล่แขนปั้มรัดมัดตีสู้นะครับแต่ว่ารูปร่างช่วงชกนี้เสียเปรียบนะครับ สามฟอร์มหลังมีชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สี่แสงตะวันปออ่าวทะเลบางสะเลเมื่อวันที่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่ช่องเจ็ดสีชนะคะแนนแปดแสนเล็กต่อยิ่งเจริญการช่างเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่ช่องเจ็ดสีครั้งสุดท้ายไปแพ้คะแนนให้กับวันเฉลิมสิทธิ์ซ้อนน้องเมื่อวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่จังหวัดอุทัยธานีครับมาดูทางด้านคู่ชกครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านวันเฉลิมสิทธิ์ซ้อนน้องนะครับแหมเจอกันมาหลายครั้งแล้วนะครับคู่นี้นะครับ เป็นมวยนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะทำการฟิตซ้อมที่ค่ายสิทธิ์ซ้อนน้องนะครับโดย มีเสียชนุทองประสมนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลการฟิตซ้อมเป็นมวยจังหวะเตะต่อยรูปร่างชงชกได้เปรียบนะครับครบเครื่อง วงในนี่นะครับไล่แขนปั้มรัดมัดตีสู้นะครับบู เก็บอาวุธเก่งนะถือว่าเก๋าเกมจังหวะดักเสียบดักแทงดีนะครับรู้จังหวะเข้าออกนะครับผ่อนหนักผ่อนเบาการยืนระยะดีครับต้นๆเนี่ยต้องระวังหมัดระวังศอกให้ดีนะครับ ต้นๆนี่มีโอกาสโดนนับโดนน็อกได้นะครับแล้วก็ต่อยกันมาจนรู้ทางกันแล้วนะครับมวยคู่นี้สามฟอร์มหลังมีชนะคะแนนแสงตะวันปออ่าวทะเลบางสะเลเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดเชียงใหม่แพ้คะแนนแสงตะวันปออ่าวทะเลบางสะเลเมื่อวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครั้งสุดท้ายไปชนะคะแนนอภิสิทธิ์เคทียิมเมื่อวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่จังหวัดอุทัยธานีครับ